แต่เมื่อวันนี้ทนายตั้มถูกดำเนินคดีแล้วเจ้าตัวอยู่ในเรือนจำแล้วปรากฏว่า
ก็แค่นั้นเอง
ประเด็นและคดีต่างๆมันถูกขุดคุ้ยมาเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมครับ
อืม
เรื่องของเด็กหญิงแปดเด็กแปดขวบที่เคยถูกยิงเสียชีวิตก็เราก็พูดมาแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดมาอีกแล้วคุณผู้ชมยังจำได้ไหมฮะกรณีของน้องหญิงที่น้องตกจากรถเทรลเลอร์แล้วเสียชีวิตช่วงประมาณปีหกหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย ครอบครัวเขาพยายามสู้คดีว่าน้องเนี่ยถูกทำร้ายถูกฆาตกรรมจนตกจากรถเทรลเลอร์แล้วก็เสียชีวิต ทนายตั้ม ไปเป็นทนายความให้กับคนขับรถเทรลเลอร์แล้วสุดท้าย สุดท้ายจากคดีที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นคดีฆาตกรรม ปรากฏว่าฝั่งคนขับรถเทรลเลอร์ชนะคดีแล้วกลายเป็นเรื่องอุบัติเหตุไปเลย คุณผู้ชมวันนี้เราได้พูดคุยกับคุณสุบินยาวิราชเป็นพ่อของน้องหญิงด้วยนะฮะบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยตัวเองไปร้องกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ให้มาช่วยคดีนี้ปรากฏว่าทนายตั้มก็ไปเป็นทนายให้กับฝั่งตรงข้าม แล้วสุดท้ายสู้กันไปสู้กันมาทุกอย่างกลายเป็นว่าลูกผมตายฟรี
ก็ขอบคุณพี่อาจมากๆเลยครับขอบคุณถ้าไม่มีพี่อาจนี่ลูกผมคงจะตายฟรีอะฮะ คง มันต้องมันน่าจะคดีจะไม่ถึง ขั้นจนถึงศาลฎีกานะครับน่าจะจบ คือลูกสาวตายฟรี
ตอนนี้เราอยากฝากอะไรถึงทนายตั้มไหมครับ ที่เขาเจอวิบากกรรม อยู่ณตอนนี้ครับ
ก็ เขาทำอะไรไว้นะครับก็ ก็ ขอให้เป็นไปตาม ผลกรรมที่เขาทำนะครับเพราะว่าตอนนี้ เยอะมากนะที่ที่เขาเจอที่ผมก็มองติดตามข่าวอยู่ ก็ใครทำอะไรไว้ก็ได้รับผลนั้นนะครับก็ขอ ให้มันเป็นไปตามกรรมของผลการกระทำครับ
แต่ยังดีนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยครอบครัวของน้องหญิงชนะคดีแล้วก็ตัดสินให้คนขับรถเทรลเลอร์จำคุกตลอดชีวิตมันก็เลย
ก็
อืม
กลับไปเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือมีการพูดกันขึ้นมาอีกถูกขุดกันขึ้นมาอีกว่าตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่สู้กันในศาลชั้นต้นทนายตั้มก็ไปว่าความให้กับคนขับรถเทรลเลอร์แล้วมันกลายเป็นพลิกไปเลย
ค่ะส่วนอีกหนึ่งคดีที่วันนี้แม่นะคะของน้องวัยแปดขวบที่ถูกกระสุนพลาดแล้วก็มาโดนลูกชายของเขาอายุยังน้อยอยู่เลยเสียชีวิตใช่ปรากฏว่าคุณแม่พอทราบข่าวค่ะเชื่อไหมว่าคุณแม่เนี่ยถึงขั้นบอกแบบนี้เลยว่า
แปดขวบ
เรื่องราวคดีของแม่เมื่อปีห้าแปดจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แม่ไม่เคยลืมสักวันเดียวก็คือตอนนั้นเนี่ยในปีเอ่อในปีห้าแปดวันที่เดือนพฤษภาคม ตอนนั้นเนี่ยมันมีคดีที่ทางด้านของแม่ของเด็กแปดขวบเนี่ยมาบอกว่ากระสุนเนี่ยมันพุ่งเข้ามาในบ้านแล้วมันทะลุมุ้งเข้ามาในจุดที่ลูกชายเขานอนตอนช่วงเที่ยงคืนเสียงกระสุนเนี่ยรัวอยู่หลายนัดกระจกบ้านนี่แตกร้าวไปหมดเลยแล้วอยู่ๆกระสุนก็พุ่งเข้ามาพลาดมาโดนลูกวัยแปดขวบตาย ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงตอนนี้เก้าปีละศาลตัดสินให้คนที่ชื่อหนุ่มจำคุกยี่สิบห้าปีข้อหาฆ่าคนตาย แต่ไม่เคยได้รับการเยียวยาสักบาท หลังเกิดเหตุตอนนั้นนะทนายตั้มอ่ะมาพร้อมกับคนสนิท มาอ้างบอกว่าแม่ เดี๋ยวจะเข้ามาดูแลให้เดี๋ยวจะไปพูดกับหนุ่มคนก่อเหตุให้รับสารภาพสงสารแม่สงสารลูกแม่ เพราะว่าเอาจริงๆก็มีลูกเหมือนกัน
อืม
ปรากฏแม่เนี่ยแบบ รู้สึกแปลกๆตอนนั้นอะพาเขาไปดูที่เกิดเหตุแต่ตอนนั้นไม่ได้พาไปดูทั้งหมดเหมือนแม่ไหวตัวทัน
ครับ
คือตอนนั้นอยู่ๆเขาก็จะเข้ามาขอดูเอกสารทั้งหมดเลยแต่เขายังไม่ได้เป็นทนายให้แม่นะ
อืม อ้าว ไม่ได้เป็นทนายแล้วจะมาขอดูเอกสาร
ใช่เหมือนกับมาช่วยเจราจาจะมาช่วยแม่ตอนนั้นเขาขอขึ้นไปบนบ้านแม่ด้วยนะเขามาเกลี้ยกล่อมแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาขอตรวจสอบจุดเกิดเหตุหน่อย
อ๋อ
แล้วเขารู้ด้วยนะว่าเขาอะ รู้ว่ามือปืนเนี่ยเดี๋ยวเขาไปคุยจนรับสารภาพให้ได้แน่นอนเพราะสนิทแม่เอะใจตั้งแต่คำว่าสนิทอะ
อืม
เออแม่ก็แบบเอ๊ะเขาจะช่วยเราจริงไหม พอพอถึงเวลาเข้ามาจริงๆเชื่อไหมวันนั้นแม่น้ำตาร่วงเลยเขาเดินเข้ามาเป็นทนายความฝั่งผู้ก่อเหตุ
โอ๊ย
แล้วมากับเหมือนกับมาเป็นแบบเป็นขบวนเลย
อืม ๆ
แล้วเอาข้อมูลที่แม่ให้ไปล่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนศาลชั้นต้นด้วยความเคารพคำตัดสินของศาล แม่เกือบช็อกแม่ยังคิดเลยว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะแม่ให้ข้อมูลเขาไปนะ เขาถึงได้เปรียบเราขนาดนี้ฟังเสียงแม่ค่ะ
ว่าเขาเจออะไรที่ศาลบอกว่า ยังไงก็ติดพูดกับเราอย่างเงี้ยนะวันที่ศาลตัดสินอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นไปเราขึ้นไปที่หลังศาลเขาท่านอ่านแล้วแหละแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยพูดเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวไปเจอกันอุทธรณ์อะไรประมาณนี้แหละค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าศาลชั้นต้นอ่ะ เหมือนติดยี่สิบห้าปีเพราะเราไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยแต่เราว่าเราต้องการให้คนผิดอ่ะ รับโทษที่ทำลูกเราซึ่งลูกเราไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยถ้ามีเรื่องกับพี่จริงพี่คือจบใช่ไหมคะแต่อันนี้เราอะ ไม่ได้รู้เรื่องแล้วน้องนอนในบ้านอะในบ้านก็ต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วถูกปะ เราก็เลยแบบว่าเขาแล้วรู้อีกทีหนึ่งอ่ะก็คือ ศาลอุทธรณ์อ่ะ พลิกอ่ะ พลิกกลับมาแบบว่าหลุดอ่ะ แต่คราวเนี้ยเราก็ไปปรึกษาอัยการใช่ไหมว่าเราจะฎีกา เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะฎีกาให้อัยการที่ที่สมุทรสาครนะนะแต่คราวนี้ก็เกิด เหมือนทนายตั้มก็มีเรื่องอะไรสักอย่างแหละเราก็เลยติดต่อไปทางอัจฉริยะ ให้เขาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยให้อย่างเงี้ยก็แบบว่าให้เป็นเหมือนที่เป็นข่าวเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าก็เหมือนใช้ให้พี่นักข่าวช่วยแหละพูดประมาณเขาก็
อืมแล้วในที่สุดแม่ก็เลยได้รับความเป็นธรรมในชั้นฎีกา
อืม
แม่บอกว่าฟ้ามีตาทนายตั้มตกเป็นผู้ต้องหาครั้งนี้อยากบอกทนายตั้มว่าที่ผ่านมาแม้ใครจะทำทนายตั้มไม่ได้ แต่เวรกรรมมันมีจริงๆ ไม่มีสักวันที่แม่จะลืมเรื่องลูกของแม่ความร่ำรวยมันเบียดบังมาจากคนจนบนคราบน้ำตาของคนอื่นเพราะทุกคนที่ไปหาทนายตั้มก็มีความทุกข์จึงไปหาแต่เจอทนายที่เอาแต่เงินอันนี้แม่พูดนะ แม่ก็เลยแบบเนี่ยแล้วแม่ก็พาไปดูสถานที่เกิดเหตุแม่บอกว่าวันนั้นน่ะเขาโน้มน้าว แม่ซะจนมีคนมาสะกิดดีนะ
อืม
ที่แม่เอะใจขึ้นมาได้อืม
โอ้ อ้าวคุณผู้ชมครับทุกอย่างก็ขอใช้คำพูดคำพูดหนึ่งที่เขาบอกสัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรม
ค่ะ
หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่จะไปพิสูจน์กันในชั้นของศาลนะฮะคุณผู้ชม
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย